เราอยู่กันที่ FILLMED by Pachara Clinic ค่ะ FILLMED by Pachara Clinic มีทรีทเมนต์หน้าและมีทรีทเมนต์ตัว เป็นมาตรฐานของคลินิก ซึ่งทรีทเมนต์ของทางพชรคลินิกเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นทรีทเมนต์ที่แน่นได้คุณภาพคุ้มค่าคุ้มราคา อันที่ 2 บริการของเราที่นี่ก็จะมีbody spa นะคะ การตีสลายไขมันเซลลูไลท์ค่ะ และมีการอบตัวค่ะ ซึ่งเราพชรคลินิกเราเปิดมาเข้าปีที่ 14 แล้วนะคะ ลูกค้าของเราส่วนใหญ่อะบางส่วนอยู่ที่ลำพูนค่อนข้างเยอะ เราจึงมาเปิด FILLMED by Pachara Clinic ที่ลำพูนค่ะ ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น ใกล้ลูกค้ามากขึ้น และสะดวกสบายกับลูกค้ามากขึ้นค่ะ เราพบว่าลูกค้าของเราอะชื่นชอบเราในการทำทรีทเมนต์ที่เราละเอียดแล้วก็ทำละเมียดละไมและบริการดี และไม่ว่าลูกค้าจะไปทำทรีทเมนต์ที่ไหนก็ตาม สิ่งที่เราทำให้ลูกค้าน่ะมากกว่า beauty ดีในมาตรฐานของคลินิกทุกประการ ตรงนี้เป็นห้องทรีทเมนต์นะคะ ซึ่งเราก็จะมีเตียงแยกนะคะ และมีม่านกั้น ซึ่งจะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น โซนที่ 2 นะคะ ตู้อบตัวค่ะ สมุนไพร ลดไขมันแล้วก็ลดเซลลูไลท์ลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะ โซนนี้เป็นห้องนวดสปาตัวนะคะ สลายไขมันสลายเซลลูไลท์ค่ะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ มีความเป็นส่วนตัวมากๆ เบ็ดเสร็จในห้องนี้เลยค่ะ FILLMED by Pachara Clinic อยู่ที่จังหวัดลำพูนค่ะ อยู่หลังตลาดสันป่าฝ้ายนะคะ เลยตลาดสันป่าฝ้ายมาไปยูเทิร์นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยข้างตลาดสันป่าฝ้ายค่ะ การทำทรีทเมนต์ของเรา 14 ปีที่ผ่านมาค่ะ การบริการของเราในทุกๆอย่างในระดับมาตรฐานคลินิก และมาตรฐาน AACI ของอเมริกาที่รับรองเรามาแล้วนะคะ เราจึงมั่นใจในบริการนี้ และเราจึงมาเปิดสาขา FILLMED by Pachara Clinic ที่ลำพูน เพื่อให้ทุกๆคนได้ลองประสบการณ์ที่คุณหมอสะสมมาเกือบ 14 ปีนะคะ